Qiaodan Feiying PB 5.0 มาแกะกล่องดูกันไปพร้อมกันเลยนะครับ คู่นี้ซื้อเองจาก Shopee นะครับผม ราคาก็มีส่วนลด ประจำวันก็ได้ประมาณ 3,000 ไปปลายๆนะครับ มาแล้ว โอ้โห ผมกดสีนี้มานะครับ สีหวานมากๆ นี่ครับผม Qiaodan Feiying PB 5.0 รุ่น 4.0 ผมไม่เคยลองนะครับ แต่เท่าที่ดูรีวิวมาเนี่ยqiaodan เนี่ยสองลายการผลิตของเขาเนี่ย ถ้า PB เนี่ยเปรียบเสมือนแบบเป็น Vapor เมืองจีนนะครับ Vapor ค่าย N นะครับ น่าจะรู้ว่าคือรุ่นอะไร แล้วก็อีกตัวหนึ่งqiaodan Pace นะครับ เพจจะเป็นฝั่ง อัลฟานะครับ อัลฟาเมืองจีนที่เขาให้ขนานนามกันนะครับ มาดู upper กันก่อนครับ upper สเปคเขาบอกว่าเป็น TPEE นะครับ TPEE ถ้าเอาตามความพูดง่ายๆก็คือ มันก็คือพลาสติกอะครับ เป็นตะข่ายพลาสติกนะครับ โป่งนะครับนี่ ดูนะครับทะลุถึงข้างในเลย เห็นทะลุถึงข้างในเลยเนี่ยมือนิ้วผมนะครับ นี่ก็เป็นป้ายแท็ก QR Page ก็คือแผ่นคาร์บอนนะครับ เหมือนเดิม QASU ก็คือเอาโซนะครับ พื้นกังฟูโป กังฟูโปก็คือโฟมนะครับ โฟม midsole นิ่มไหมครับ เดี๋ยวผมลองบีบดู ค่อนข้างนิ่มอยู่นะครับ นุ่ม นุ่มแต่ไม่ได้แบบนิ่มย้วยนะครับ เดี๋ยวต้องลองใส่วิ่งก่อนนะครับเนี่ยค่อนข้างนุ่มเลยครับ แล้วก็มีอะไรอีก ใช้โฟมกังฟู Q Tempo อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงอะไรนะครับ QR Page นี่ครับ แผ่นคาร์บอน พื้นเดี๋ยวดูพื้น เอาโซกันนิดนึงนะครับ พื้นเอาโซ ไม่หนามากนะครับ แต่เห็นหน้าตาเงี้ยนะครับของ qiaodan เนี่ย เกาะพื้นค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ทนนะครับ เห็นพื้นบางๆและหน้าตามันเรียบๆเนี่ยครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูตัวเพจ 1.5 ของผมนะครับ เนี่ยเพจ 1.5 ใช้มา 50 กิโลแล้วนะครับ แต่เพจ 1.5 เอาโซ ยางจะหนากว่านิดนึงนะครับ เทียบกับ PB 5.0 หนากว่านิดนึงนะครับ อันนี้เป็น 1.5 ผมใช้มา 50 กิโลแล้วเนี่ย แทบยังไม่สึกอะไรเลยครับ มีเนี่ยตรงนี้นิดหน่อย โฟม เพจก็จะหนากว่า PB นะครับสำหรับ PB เนี่ย feeling สไตล์ของเขาก็คือแบบ เน้นแตะยกไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้แบบว่าหนานุ่มดีดตามสไตล์ที่เขาออกแบบมาของqiaodan นะครับตรงนี้แหลมๆแหม คล้ายๆเลยนะครับ น่าจะรู้นะครับว่า Vapor คืออะไร ข้างหลังนี่คล้ายกันเลยนะครับ ต้องระวังนะครับตรงนี้ เวลาถอดอย่าเหยียบนะครับ เหยียบนี่ผมว่าเพเยอได้นะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ เชือกเป็นแบบปมๆนะครับ เหมือนเพจ เชือกก็น่าจะเหมือนเดิมของ PB 4.0 นะครับเชือกเหมือนกันเหมือนเพจนะครับ Heel Counter Heel Cup ไม่แข็งมากนะครับ เป็นทรงไม่แข็งมาก แล้วก็ มีบูนุ่มตรงนี้ครับ ลิ้นมาแบบบางเลยครับผม ลิ้นเป็นไงบ้าง ลิ้นมีเย็บลิ้นมาฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ เย็บมาฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งไม่ได้เย็บนะครับ ลิ้นบางแล้วก็สั้นไหมเดี๋ยวต้องลองสวมดูก่อนนะครับ ว่ามัน สั้นไหมแล้วก็ เรื่องลิ้น ย่นลงนี่น่าจะไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่ามันมีการเย็บมาฝั่งหนึ่ง มีอะไรอีกลืมไปเลย ไอ้กลมๆตรงนี้เนี่ย หน้าตามันแปลกๆนะครับ เหมือนใส่ตาอะไรมาเลยนะ ไม่แน่ใจว่าเขาเจาะมาเพื่ออะไรนะครับ ลดน้ำหนักหรือช่วยอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องไปลองดูก่อนนะครับว่า มันต้องมี เหตุผลของมันนะครับ ที่เขาทำมาเนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปลองแล้วก็เดี๋ยวไปหาดูก่อนนะครับ ว่าเขาตั้งใจทำมาเพื่ออะไรนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวสังเกตดีนะครับ ตรงพื้นเอาโซนะครับ มีคำว่า Feiying PB 5.0 นะครับ แล้วก็มันก็เป็น เป็นดอกยางในตัวนะครับ เนี่ยครับเป็นดอกยาง แต่ข้างหลังเนี่ยจะไม่มีดอกยางนะครับ จะมีเขียนว่า QASU ก็คือเทคโนโลยีพื้นยางของเขานะครับ ตรงนี้มีโลโก้ รู้สึกเหมือนสีนี้จะต่างกับสีแดงนะครับ สีแดงเหมือนมันโลโก้ภาษาจีนน่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองขึ้นรูปให้ดูนะครับ สีแดงก็มีเขียน 42.195 แสดงว่าวิ่งมาราธอนได้นะครับคู่นี้ลืมพูดเรื่อง drop ไปนะครับ พื้น stack high พื้นความหนาเป็นยังไง ตามสเปคก็ด้านหลัง 34 ด้านหน้า 27 drop 7 นะครับ คู่นี้ คว้านตรงกลาง เขาบอกว่าน้ำหนักคู่นี้ลดจากเดิมไป 10 กรัมนะครับ จาก PB 4.0 นะครับ เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักดูนะครับว่าหนักเท่าไหร่นี่ด้านข้างขวาก่อนนะครับ 216 ในข้างขวานะครับ ข้างซ้ายมีป้ายแท็กนะครับ 220 ก็น่าจะหนักแท็กไปอีกนิดนึงนะครับ ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ โอเค น้ำหนักใช้ได้ แผ่นแข็ง ค่อนข้างแข็งอยู่นะครับ ดัด อย่าไปดัดนะครับ อย่าไปดัดงอเข้าอย่างนี้นะครับ แผ่นหักนะครับ insole แปะกาวมานิดนึงนะครับ เนี่ยผมแงะออกมาเนี่ยมันติดนิดนึงนะครับ มันแงะมาได้ประมาณนี้ insole ไม่ได้หนามากนะครับ บางนะครับ ไม่ได้ เขาไม่ได้เน้นความนุ่มจาก insole นะครับ insole ของเจ้า PB 5.0 เนี่ยไม่ได้เน้นอะไรมาก คือเน้นเอาไว้เป็นพื้นให้สัมผัสอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มีความนุ่มอะไรมาก สังเกตเลยก็คือข้างตรงกลางเนี่ยมันจะค่อนข้างคอดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ข้างในเนี่ยเห็นเลยนะครับว่า พอมันคอดปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีการ ดันขึ้นมานะครับ ตรงข้างเท้าด้านในนะครับ เดี๋ยวต้องไปลองดูนะครับว่ามันจะมี อาการดันอุ้งหรือเปล่านะครับ สำหรับคนเท้าล้มเท้าแบนต้องลองดูนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันดันอุ้งมันอาจจะรู้สึก มีปัญหาได้นะครับ สำหรับการสวมใส่ฟีลลิ่งการใส่นะครับ สอดมือให้ดูอีกทีนะครับว่าข้างในมันโป่งประมาณไหนครับ นี่ครับ ผมว่าลมเข้าสบายนะครับ ไม่น่าอบร้อนอะไรนะครับ ปัญหานี้ แต่ว่าต้องดูนะครับว่าวัสดุเนี่ย ข้างในเนี่ยพอเราสวม เท้าเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะมี อาการเสียดสีหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันก็คือพลาสติกนะครับ มันไม่ได้นุ่มแบบ ผ้าเมตรผ้าตะข่ายต่างๆนะครับ ข้างหลังก็น่าจะไม่มีปัญหาการกัดส้นอะไรนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ขึ้นอยู่กับสรีระด้วยนะครับ แล้วก็ท่าวิ่งลักษณะการลงเท้าต่างๆนะครับสำหรับสเปคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปลองสวมดูนะครับ ผมลืมบอกไปว่าเมื่อกี้ที่ชั่งน้ำหนักอ่ะสำหรับคู่นี้ คือไซส์ 45 EU 11 US นะครับ การเลือกไซส์รองเท้าจีนนะครับ ต้องระวังนะครับ อย่าไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังมันเป็น CHN นะครับเนี่ยครับ ควรจะดูจาก EU เป็นหลักนะครับ สำหรับรองเท้าจีนค่อนข้างตรงนะครับ ถ้าดู EU ในการเลือกไซส์รองเท้าจีน แต่ว่ามาดูกันว่าคู่เนี่ย มันใส่ตรงไซส์ได้ไหม เหลือประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวไปลองสวมใส่กันดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างครับเดี๋ยวมาลองสวมดูกันนะครับ ว่าไซส์เป็นไงบ้างนะครับ ว่าตรงไซส์ไหม ดูรูปทรงรองเท้าก่อนนะครับ ล็อกเกอร์ไม่ได้มีมากอะไรนะครับ สำหรับเจ้า qiaodan PB 5.0 นะครับ ไซส์ของผมก็คือ 11 US 45 EU นะครับ เท้าจริง 27.8 เชือกค่อนข้างยาวเลยนะครับ มัด runner loop สบายนะครับสำหรับรองเท้าจีนเชือกเขาไม่ค่อยกักอยู่แล้วครับ เหลือๆเลยครับเชือกสำหรับข้างซ้ายนะครับ โอเคเหลือ ประมาณนี้นะครับ นิ้วชี้ของผมเนี่ยจะยาวกว่านิ้วโป้งนะครับ เพราะฉะนั้น การดูก็ต้องดูนิ้วหลักที่ยาวที่สุดนะครับ ว่าเหลือประมาณไหนของผมเหลือประมาณนี้นะครับ นี่ครับ 1 นิ้วโป้งนะครับ สำหรับคู่นี้ก็คือไซส์ 11 US 45 EU นะครับ เท้าจริงของผมคือ ข้างซ้าย 27.5 ข้างขวา 27.8 นะครับ เราก็ต้องบวกไปอีก 1 เซนนะครับ ทีนี้ผมเลยเลือก 45 EU มันจะเป็น ถ้าเกิดยี่ห้ออื่นก็จะคือ 29 เซนนะครับ เราก็บวกไปอีกเซนนิดๆ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ด้านซ้ายเหลือประมาณนี้โอเคนะครับสำหรับเจ้า PB 4.0 อ่ะ เห็นเขาบอกว่ามันจะต้องบวกอีกครึ่งไซส์นะครับสำหรับตัว PB 5.0 เนี่ย โอเคนะครับ ตรงไซส์ได้เลย ตรงไซส์ EU สำหรับรองเท้าคู่อื่นๆได้เลยครับ เดี๋ยวลองสวมข้างขวาดูนะครับ ข้างขวาเรียบร้อยแล้วครับ เหลือ 1 นิ้วโป้งครับ โอเคเหมือนกันครับ นี่ครับ ไซส์ ตรงไซส์ได้นะครับสำหรับเจ้า Qiaodan Feiying PB 5.0 นะครับ feeling การสวมใส่สำหรับผมเป็นคนเท้าล้มเท้าแบนนะครับ จะมีการเท้าล้มนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เท้าแบนครับ สำหรับคู่นี้ ถ้ายืนเฉยๆเนี่ยข้างในเนี่ย ค่อนข้างค่อนนะครับ ก็จะมีล้มนิดๆนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนเท้าล้มนะครับ ล้มนิดๆแล้วก็มี ที่ผมบอกอ่ะมันจะมีเหมือน ดันอุ้งตรงนี้นิดๆนะครับโฟมด้านหน้าเป็นไงบ้างนี่ครับ ค่อนข้าง นุ่มแน่นนะครับณตอนนี้นะครับ feeling คือนุ่มแน่นนะครับ ไม่ได้ firm มากไปนะครับลองดูนะครับเนี่ยค่อนข้างนุ่มแล้วก็แน่นแล้วครับแล้วก็มีเด้งๆด้วยนะครับเนี่ยลองเดินสักนิด พอเดินแล้วเนี่ย ข้างหน้ามีความหน้าหักนิดๆนะครับ พอลงเท้าตรงนี้มันจะวุบเลยนิดๆนะครับ โฟมด้านหน้าจะแน่นกว่าด้านหลัง ด้านหลังจะนุ่มกว่า โฟมด้านหน้าจะมีความรู้สึกแน่นๆกว่านะครับเดี๋ยวต้องไปลองวิ่งดูก่อนนะครับว่าฟีลลิ่งมันเป็นยังไงบ้างแต่ว่าใส่แล้วน้ำหนักเบาดีครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า qiaodan Feiying PB 5.0 นะครับ ข้อควรระวังนะครับ เวลาถอดนะครับอย่าเหยียบนะครับตรงนี้ เนี่ยครับอย่าเหยียบนะครับ เหยียบเพื่อให้รองเท้าหลุดเนี่ย ผมว่าตรงเนี้ยมันจะเพเยอแน่นอนนะครับกาวที่อยู่ตรงเนี้ยครับสำหรับเจ้า Qiaodan Feiying PB 5.0 นะครับราคาก็ประมาณ 3,000 ปลายๆถ้าเกิดใครสนใจผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างนะครับเดี๋ยวต้องลองเอาไปวิ่งดูก่อนนะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ